เงินที่มันมีน้อยเนี่ยมันเป็นส่วน แสดงออกของสิ่งที่เป็นนามธรรมข้างในของคุณ ดังนั้นถ้าเราอยากจะใช้คำพูดที่มีพลังเนี่ย พลังมหาศาลมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเข้าใจตัวเอง เอาละเราเริ่มต้นพูดเลย อธิษฐานจิตพูดถึงความรวย แต่ถ้ารากของมันเนี่ยมันสั่นสะเทือนออกไปด้วยความรู้สึกขาดแคลน มันสั่นสะเทือนออกไปด้วยความรู้สึก ฉันไม่มีสิ่งนี้ไง แล้วมันก็สะท้อนความรู้สึกไม่มีนั้นอยู่ในคำพูดของเราตลอดเวลา ยิ่งคุณขอมันก็ยิ่งขาดแคลนนะฮะ แต่เอาล่ะ ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนจิตนะ ทางเลือกที่ดีที่สุดที่เมื่อก่อน ก่อนหน้ายุคโควิดที่เราคุยกันก็คือ เอา self-talk ไปเรื่อยๆ บอกตัวเองไปเรื่อยว่ารวยรวยรวยอย่างเงี้ย เหมือนวันนี้ผมตั้งคำถามกับโค้ชชี บอกว่า มันง่ายมากนะ ที่เราจะบอกว่าเราอธิษฐานร้องขอแล้วก็มันเป็นวิธีการที่เราเชื่อไปแล้วว่าเราจะได้รับ แต่เอาเข้าจริงๆผมก็ถามโค้ชชีท่านหนึ่งว่าท่านนับจำนวนครั้งที่ร้องขอกับจำนวนครั้งที่คุณได้เนี่ย บางคนไม่เคยได้ในสิ่งที่อธิษฐานร้องขอเลย แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่านั่นเป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้เขาได้รับสิ่งนั้น ก็คือก็ต้องก้มหน้าก้มตา ร้องขอต่อไป แต่ไม่เคยมาดูเลยว่ารูปประโยคที่เราร้องขอมันสั่นสะเทือนความรู้สึกแบบไหน ไม่ให้เวลาตัวเองเข้ามาฝึกฝนจิต เพื่อที่จะดูว่าจิตของเรามันเป็นยังไง มันมีความทุกข์ มันมีความสุขหรือเปล่า ถ้าจิตมันมีความทุกข์ก็คือขาดแคลน จิตมันเศร้าหมองก็คือยากจน อย่าพูดอะไรไม่ดีในช่วงเวลานั้น อย่าเพิ่งไปโกรธใคร มันก็คุกรุ่น แต่มันห้ามยากนะ เพราะส่วนใหญ่เวลาที่เราโกรธใคร เรามีความรู้สึกอยากพูดอะไรให้คนอื่นเจ็บเนี่ย เราเจ็บปวดก่อน ดังนั้นเคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือ ฝึกจิตครับ ให้เข้าถึงสภาวะข้างในว่า ความรวยเป็นยังไง และความรวยที่เรารู้สึกก็คือความสุขในระดับของของปิติ เราชื่นชมคนอื่นมากขึ้น เราชื่นชมลูก ชื่นชมสามี ชื่นชมภรรยา หาจุดที่จะชื่นชมเขาให้ได้ ทุกๆวัน นั่นแหละคือหาแง่มุมที่คุณจะรวย เพราะคำพูดที่มันสะท้อนความรู้สึกชื่นชมมันจะมีพลัง เคล็ดลับที่สองนะครับ เวลาที่เราพูดเนี่ย ภาษาร่างกายมันมีอิทธิพลมาก นักวิทยาศาสตร์บอกว่าภาษาทางร่างกายเนี่ย มันมีอิทธิพล ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นก็เป็นเรื่องของ โทนเสียง อ่า เป็นเรื่องของโทนเสียง เป็นเรื่องของน้ำเสียงนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็เป็นเรื่องของ feeling เป็นเรื่องของของความรู้สึกนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ยนะครับ เราพูดว่าฉันอยากรวยอย่างเงี้ย ระหว่างที่คุณยิ้ม อ่า คุณยิ้มแล้วคุณก็พูดว่า อ่า ลอง ลองพูดตามผมก็ได้นะ ทุกคนยิ้มก่อน ให้ก็ยิ้มก่อน แล้วก็พูดว่า ฉันอยากรวย ถ้าคุณฝึกจิตมาเนี่ย ไอ้ความสุขที่คุณได้จากรอยยิ้มเนี่ย มันจะมีพลังมากกว่าคำพูดที่คุณพูดว่าฉันอยากรวย ถ้าคุณพูดแบบนี้ว่าฉันอยากรวย แต่คุณจับได้ว่าพลังคำพูดว่าฉันอยากรวยเนี่ย มันยังไม่สอดคล้องกับความรู้สึกที่เกิดจากรอยยิ้ม อาจจะคุณเห็นความแตกต่างนะ ใครที่ฝึกจูนมาก็ ก็จะเห็นเนาะ อ่ะ ลอง ลองทำอีกครั้งหนึ่งนะ ยิ้มก่อนนะ ยิ้มก่อน แล้วก็พูดว่าฉันอยากรวย เราจะเห็นเลยว่าน้ำหนักของจิตที่มันจับอยู่กับ feeling ของรอยยิ้มเนี่ยมันมีมากกว่าคำพูด แต่ตัวที่เป็นพาหนะที่จะนำเอา feeling ออกไปสู่จักรวาลคือคำพูด คือเสียงของเรา จะทำยังไงให้เสียงของเราที่มันถ่ายทอดคำพูดเนี่ย มันสามารถเป็นยานพาหนะของ feeling ที่เรามีความสุขมากๆ แล้วมันกระจายไปในจักรวาลเนี่ย อันนี้คือเคล็ดลับที่เราจะมาเรียนกัน นะอ่ะ เราเปลี่ยนประโยคดูว่า ประโยคที่สองก็ยิ้มก่อน พูดว่า ฉันรวยแล้ว ฉันรวยแล้วนะครับ มันก็ดีขึ้นกับคำว่าฉันอยากรวย อ่า มัน มันก็ดีขึ้น อ่า กับคำว่าฉันอยากรวยขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ยังไม่สอดคล้องจนมันเกิดแรงสั่นสะเทือนที่จะไปดึงดูดนะ อ่า ลองคำพูดประโยคที่สามแล้วก็ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนนะครับ